5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ วันนี้บทความจาก Fast Company มาชวนคุยกันนะครับ ชื่อว่า Six Mental Shifts That Will Make You Happier and More Successful in Your New Job นะฮะmental shift วิธีการคิดนะที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นในการทำงานนะครับเขาบอกว่าอันแรกเนี่ยเปลี่ยนจากการโฟกัสที่ตัว task หรือว่าตัวงานเนี่ยไปโฟกัสที่ meaning หรือความหมายของมันแทนนะครับทำแล้วเรื่องนี้ไปเปลี่ยนอะไรหรือชีวิตของใครบ้างนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้ถ้าคุณทำได้นะ เจ๋งมาก สมมุติว่าผม เอาอะไรดีอะเอาของจริงเลยเนี่ยกำลังทำอยู่ เขียนหนังสือแล้วรู้สึกว่าฉันต้องเขียนหนังสือให้เสร็จเพราะว่าต้องส่งบก.ตามที่ตกลงเวลากันไว้อย่างเงี้ยอันนี้คือ task นะฮะมันก็จะฝืดๆหน่อยแต่ถ้าผมรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้จะส่งต่อ สิ่งที่ผมคิดแล้วมันน่าจะมีประโยชน์กับผู้คน อันนี้คือความหมายนะฮะเฮ้ยมันจะดีขึ้นมาอีกแบบนึงเลยนะ อันที่สอง from lack to leverage แปลว่าอะไร อะไรที่คุณไม่มีนะครับ เวลาเราทำโปรเจกต์ทุกอย่างเนี่ยนะฮะเราจะไม่มีเสมอ คือมันจะมีของที่คุณขาดเสมอนะครับ แทนที่จะคิดว่าเฮ้ยฉันขาดอันนี้ฉันต้องทำไม่ได้แน่เลยอะลองเปลี่ยนมันเป็นความท้าทายดูว่าเฮ้ยอันนี้ที่เราไม่มีนี่แหละ จะทำให้เราทำงานนี้ได้ออกมาดีนะครับ หลายครั้งโปรเจกต์ที่เจ๋งมากๆเลยเนี่ยนะที่ออกมาเนี่ยไม่ได้มาจากความมีนะฮะมันมาจากความขาด พอขาดปุ๊บมันเลยต้องใช้สมองคิดความคิดสร้างสรรค์เยอะๆไง มันเลยมีโปรเจกต์เจ๋งๆออกมา ถ้าเกิดว่าเราไปดูงานต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยหลายครั้งมันเกิดขึ้นมาจากเพราะว่ามันขาดเงินน่ะนะฮะก็เลยต้องใส่ความคิดสร้างสรรค์เยอะงานมันก็เลยเจ๋งนะครับ หลายครั้งที่นี่คือสาเหตุว่าทำไมหลายครั้งที่หลายองค์กรที่แบบมีทรัพยากรเต็มเปี่ยมทุกอย่าง บางทียังทำอะไรดีๆออกมาไม่ได้ สู้บริษัทเล็ก ๆ ที่ทรัพยากรน้อยกว่าไม่ได้ ก็เพราะไอ้เหตุว่าบางทีเนี่ยคนเนี่ยหลายคนที่ทำงานเจ๋งๆเนี่ยเปลี่ยนจากเรื่องความขาดเนี่ยให้รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้นี่แหละมันเป็นสิ่งที่สามารถแปลมาเป็น leverage หรือสิ่งที่ทำให้เราเจ๋งขึ้นไปได้นั่นเองนะครับ อีกอันหนึ่ง from me to we ก็ตรงไปตรงมาเนาะงานหลายอย่างเราไม่สามารถทำคนเดียวได้ เพราะฉะนั้นบางทีเอ่ยปากขอความช่วยเหลือได้นะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ ต้องกำหนด milestone ที่ชัดเจน หลายครั้งเวลาเราทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยเวลางานมันใหญ่จัดอะเราไม่แบ่งจุดตัดว่าเฮ้ยเรื่องนี้ต้องสำเร็จที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเหมือนกับมึนอะว่าทำถึงไหนแล้วนะครับอีกอันนึงเขาบอกว่า from whole picture to next step แทนที่คุณจะคิดไปถึงแต่ว่าตอนจบมันต้องเป็นยังไงต้องคิดนะ แต่หมายถึงว่าไม่ต้องคิดตลอดนะฮะ ลองแบ่งงานออกมาให้เล็กลง แล้วมันก็จะทำงานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าเจ๋งมากเลยคือ ให้คิดว่าเมื่อเราไปถึงตรงที่เราอยากไปแล้ว นะครับ เมื่อเราไปถึงตรงที่เราอยากไปแล้วชีวิตเราจะเป็นยังไง นะฮะเพราะว่าบางทีมันเป็นแรงผลักดันที่ดีมากคำถามคือแล้วคุณจะรู้ได้ไงว่าชีวิตที่เราอยากจะไปถึงนั้นเป็นยังไงนะฮะให้ลองไปคุยกับคนที่เขาอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วขอความคิดเห็นเขาว่าเฮ้ยพี่เล่าให้ฟังหน่อยสิว่าสมมติมันเป็นตำแหน่งงานนะตำแหน่งงานเนี้ยพอไปทำจริงๆแล้วอะมันเป็นยังไง เล่าเรื่องตำแหน่งงานนี้ให้ฟังหน่อยนะครับผมคิดว่าการเปลี่ยน mindset ในการทำงานยุคนี้เป็นเรื่องสำคัญมากไม่งั้นคุณจะ burnout ง่ายมากๆจริงๆนะครับและการ burnout นี่เป็นอะไรที่อันตรายมาก ผมเองก็ต้องพยายามบอกตัวเองแบบนี้อยู่เสมอนะเพราะไม่งั้นผมก็จะ burnout ได้ง่ายมากเหมือนกันเพราะว่า ทุกวันนี้บางทีเนี่ย มันต้องตามหาความหมายของการทำงานจริงๆอะนะฮะโลกเรามันซับซ้อนมากขึ้นเราก็ถ้าเราทำไป เพราะมันต้องทำเฉยๆเนี่ยนะครับ ผมว่ามันจะเป็นการทำงานที่ น่าเบื่อแล้วก็ มันจะทำให้เราไม่มีพลังอ่ะ ไม่มีแรงขับเคลื่อนที่ดีพอนั่นเองนะครับขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ 5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน5นาที